อุ๊ย มึงป่าแม่นด้วย กูเห็นละ
สวย
หัว
มีรูปปั้นอยู่นะ
โอ้
One OpFor
โอ้
สุดท้ายแจ็คเกิลรูปปั้นมาร์ค
remaining.
เฮีย
สี่ป่ะ
มาไงวะเนี่ย ระเบิดดอก
มาจากรูปปั้นนะตัวเนี้ย
ลองเช็คบันไดแดงดู
ปั๊มยาแบบ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่
ซ้ายซ้ายพี่ไข่ น่าจะนะ
อยู่เนี่ย
ครับ
แถวๆเนี้ย
ฮะแถวๆนี้
เมื่อกี้สแกนเจออยู่ นั่นแหละ
Someone exposed you.
9โอ้โดน แท็กโดนแท็กแท็ก
ย้ายไป90 แน่ๆเลย
เออไม่
90
90 90
ต้อง
90 90 90
90 เข้า 90เข้า
ไม่ต้อง panic ไม่ต้อง panic อย่า
เข้ามาแล้วด้วย
panic 90
อาจจะย้ายนะ
อยู่กลับมาเลสแล้วมั้ง
กลับมาเลสกลับมาเลส
90ไม่มี
โอ้ ประตูเมนประตูเมน
อ๋อสตาร์ดี้แทนละ
สตาร์ทดิ วู้
เออ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
อ้าวทำไมตี้เป็นเลขหนึ่งแล้วอะรอบนี้
แล้วมึงคุยอะไรวะไอ้สัตว์ เลขสองไม่ต้องพูดดิเฮีย
อะไรอะไร
ตาจะบอด
อะไรอะสกอร์เยอะกว่า
โอ้ยอยู่ข้างบนตาจะบอด
ทำได้ไงเมื่อกี้มาสองตัวซ้อนเหรอ
นั่นมันน่าจะมาซ้อนแล้วมันอยู่ในไลน์เดียวกันนะมั้ง
เออผมงงเจอแค่ตัวเดียว กูได้อะไรอีกแล้วนะ3 ชั่วโมงกว่า
เฮ้ย